ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะ
เริ่มจะจริงจังละเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวขอหาก่อนเพราะวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมีงานด้วยและอีแมวน้ำคือนอนแบบ
สบายใจเวอร์ที่เอาลูกไปซ่อนได้
ปกติน่าจะอยู่แบบตามซอกอะถุงเท้าต่างๆอะ
เป็นอีกหนึ่งคลิปนะคุณผู้ชมที่ดูแล้วเนี่ยก็ขำไปสนุกไปจริงๆนะสำหรับแจ็คกี้ ชาเคอลีนนั่นเองนะตกเป็นทาสแมวโดยไม่รู้ตัวแล้วตอนนี้นะครับคุณผู้ชมหลังจากที่แจ็คกี้ ชาเคอลีนเนี่ยไปรับแมวมาเลี้ยงนั่นเองนะและที่สำคัญเนี่ยน้องแมวตัวนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมเป็นแมวกุลสตรีไทยเป็นแมวไฮโซเป็นแมวแบบว่าเซเลบสุดๆนะไม่ว่าจะเป็นท่าทางไหนที่เขานอนอยู่เนี่ยเขาจะมีจริตจักร้านแบบสุดๆเลยนะครับคุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยก็เป็นคุณแม่ป้ายแดงนะสำหรับน้องแมวตัวนี้ก็มีการออกลูกเพื่อที่จะมาเพิ่มความน่ารักสนุกสนานให้บ้านนี้เนี่ยสนุกสุดๆสุดป่วนไปเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็คลิปนี้เนี่ยนะฮะเป็นการตามหาลูกแมวของแจ็คกี้นั่นเองนะสังเกตดีๆเวลาบ้านไหนมีแมวเนี่ยนะคุณผู้ชมเวลาคลอดลูกเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมักคาบลูกเนี่ยไปซ่อนนะครับซึ่งแมวของแจ็คกี้เนี่ยก็เป็นเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมก็จะต้องมีการตามหงตามหากันบ้างแหละสำหรับแจ็คกี้ทาสแมวที่แท้ทรูนั่นเองนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เชื่อได้เลยว่าบ้านไหนที่มีแมวเนี่ยนะฮะวันวันพันกว่าเรื่องนะครับคุณผู้ชมโอ้โหเลยเดียวว่าสนุกไม่ต้องเหงาอีกต่อไปนั่นเองนะฮะหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือแจ็คกี้เหมือนกันที่หลังจากที่โดนตกมาแบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะก็เลี้ยงแมวทั้งวันจริงๆนะครับคุณผู้ชมแล้วก็คอนเทนต์ลูกแมวน่ารักของแจ็คกี้เนี่ยเตรียมดูได้เลยนะส่วนอีแม่เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมก็ยังเป็นคุณหนูคุณนายเซเลบไฮโซแบบเดิมอันนี้เนี่ยก็มีคลิปสนุกสนุกออกมาให้ดูกันอย่างต่อเนื่องเลยสำหรับน้องแมวของแจ็คกี้ ชาเคอลีนนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปครับคุณผู้ชมที่ได้รับเสียงตอบรับจากเราเหล่าทาสแมวนะครับอย่างมากมายเลยแหละหลังจากที่แจ็คกี้เนี่ยได้มีการอัพลงโซเชียลนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็มีการตามหงตามหาช่วยด้วยนะในโซเชียลอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้กันหน่อยว่าความสนุกสนานเนี่ยมันจะสนุกสนานมากขนาดไหนแล้วก็ทาสแมวอย่างแจ็คกี้ ชาเคอลีนเนี่ยจะตามหาน้องแมวเนี่ยเจอจริงๆหรือเปล่านะครับ
Good morning everybody. Hello น้องตัวดีหนึ่งคำถามคำถามเดียวที่แบบไม่อยากจะถามหนูคือ Where is your cat? ปริศนาฟ้าแลบเช้านี้นะคะก็คือ ตามหาลูกแมวให้เจอ
อีเวงมึงเอาลูกกูไปไว้ไหน มึงไปตามหาลูกมึงเดี๋ยวนี้
เราจะมาเริ่มหาจากห้องที่เป็นไปได้ที่สุดนั่นก็คือห้องเสื้อผ้า ห้องนี้นะคะ ถือว่าเป็นห้องแห่งความลับ หาอะไรไม่เคยเจอ
ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะ
เริ่มจะจริงจังละเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวขอหาก่อนเพราะวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมีงานด้วยและอีแมวน้ำคือนอนแบบ
สบายใจเวอร์ที่เอาลูกไปซ่อนได้
ปกติน่าจะอยู่แบบตามซอกอะถุงเท้าต่างๆอะ เจอแล้วค่ะ ติดอกเพื่อนกระบวนความเลยมาอยู่ตรงนี้เหรอคะลูกโอ้ อีแม่อี แมวน้ำเจอแล้วค่ะสบายใจเวอร์ ความมหาบันเทิงนะคะในแต่ละวันนะคะ อืมยังแมวน้ำ feel เหมือนไม่ค่อยอยากเลี้ยงแล้วค่ะทุกคน feel เหมือนแม่แมวเหนื่อยอยากงดให้นมนี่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 ยังเป็นห่วงอยู่ยังเป็นห่วงอยู่นิดหน่อยเดี๋ยวสิลูก โอ้ตาเหมือนจะใกล้เปิดแล้วเหมือนไม่เคยดูหน่อย อ๋อตัวนี้ยังไม่เปิดเลยตัวนี้ดูอ่อนแอมากโอ้ตายแล้วน้องเล็กสุดตาเปิด ว้ายเอาพี่ใหญ่ตาก็เปิดแล้ว เอออะไรล่ะนั่นน่ะอืมอืมแวะมาแป๊บนึงอืมแล้วกลับไปนอนต่อกูละเชื่อเขาเลยกูละเชื่อเขาเลย